Hello，大家好！如果大家想學多啲泰文啊，可以跟住我哋啲片啊。สวัสดีค่ะถ้าอยากเรียนรู้ภาษาฮ่องกงไปกับต่ายนะคะ ดูวิดีโอนี้เยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็หนาวแล้วนะคะ แต่อยากพาทุกคนไปทานอะไรร้อนๆกันค่ะ ไปค่ะอะไรล่ะ เย้ ว้าว โอเคค่ะ เรามาลองกันนะคะ ไก่ผัดหม่าล่าร้อนนะคะ อย่าลืมเป่า
โอ้อร่อยไหม
อร่อยมาก ตัวไก่นะคะจะนุ่ม ซอสหม่าล่าเนี่ย จะไม่แบบเผ็ดจนลิ้นชาหรืออะไรเงี้ย มันไม่ชาลิ้นนะคะ อร่อย ซอสผัดอร่อยมากค่ะ唔好意思，其實我泰國人啊，我唔食得辣㗎，唔係喎，我泰港人。เอาค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะคำว่าเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดน้อยพูดยังไง แต่จะมาบอกให้ทุกคนรู้นะคะ เผ็ดน้อย เผ็ดน้อย จะพูดยังไง ภาษาฮ่องกงค่ะ小辣小辣เผ็ดกลาง เผ็ดกลาง 中辣中辣ได้กันไหมคะถ้าทุกคนเนี่ยทานเผ็ดมากก็จะบอกโห辣โห辣เผ็ดมาก เผ็ดมาก โอเค ถ้าคุณพี่เพื่อนน้องๆนะคะ มาคนเดียวจนถึง 4-5 คนเนี่ยค่ะหม้อเดียวพอแล้วค่ะ เพราะว่าเราสามารถทำเป็นซุกี้ฮอตพอตต่อได้เลยนะคะ เติมน้ำซุป เปิดแก๊ส แล้วก็ add เครื่องต่างๆเพิ่มได้เลยนะคะ ว้าว นี่เลยค่ะวันนี้ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนมาทานหม่า辣雞煲นะคะ หม่า辣雞煲นี่คือเหมือนซุกี้บ้านเราก็คือฮอตพอตของคนฮ่องกงนะคะ แล้ววันนี้มีเคล็ดลับที่ไม่ลับมาฝากด้วยค่ะ ติ้งเทลงน้ำลำไยนะคะ เทลงไปแบบนี้เลย ลองนะคะนัว อร่อยจริง อีกครับนัวจริงค่ะ ลองมาทำดูกันนะคะ อร่อยจริงวันนี้นะคะ มีเพื่อนมาแนะนำอันนี้พี่โตนะคะ ถ้ามาที่ร้านก็จะเจอพี่โต ถ้าไม่เจอต่ายก็จะเจอพี่โต วันนี้ต่ายพามาทานตาปิ้นโหล ตาปิ้นโหลก็คือฮอตพอตหรือซุกี้บ้านเราเนี่ยค่ะ แต่เป็นของฮ่องกงนะคะ ก็จะเป็นหม่า辣雞煲วันนี้เราพามาซุกี้รวมมิตรหม้อรวมมิตร <laughs> ลงสู่หม้อซุกี้กันมาอันนี้นะคะหมูสามชั้นแล้วก็เทลงไปตึ้งตึ้งนี่พี่โต
ครับ
พี่โตทานดู พี่โตน่าจะชอบ พี่โตชอบกินเผ็ด เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมากเอ้ย
ใช่ ของบ้านเรายังไงก็อร่อย บ้านไทยบายฮ่องกงนะคะ บ้านไทยบายฮ่องกง